สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดู รถเกี่ยวครับ ไทยเจริญการช่างของ อู่อีสานใต้น้ำแตงครับเพิ่ง จัดมาใหม่ ๆ เลย เก่าเขาใหม่เราครับ เป็นไทยเจริญการช่างครับ ตัวนี้น่าจะเอามาล้านนะครับ หลักล้านเลยทีเดียว <laughs> เสี่ยอั๋นไปดูบอกว่าชอบครับ ก็จัดไปครับ พร้อมลุยนาปีครับ รถพร้อมเกี่ยวนะครับ ก็น่าจะเช็คแค่โรลเลอร์นะครับ เห็นช่าง เตะกับช่างดุกดิก จะทำการถอดโซ่ น่าจะเช็คช่วงล่างนิดหน่อยแหละ ก็ด้านบนไม่ต้องทำอะไรนะ เห็นว่างั้น รถเกี่ยวไทยเจริญการช่าง แหมเอามาเมื่อวานครับ เอามาเมื่อวานตอนน่าจะช่วงบ่ายๆ วันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิวให้ดูนะครับ ชุดดาวหนวดงูก็ลูกดาวก็ยังสวยครับ หัวพวกอะไรยังอยู่ครบนะครับ ได้อยู่ สวยอยู่ เหมือนฝนจะตกนะพี่น้อง อาจจะลมๆหน่อยนึงต้องขออภัยครับ ชุดกันชักใบมีด เอ้า นี่ใช้พ่วงมาจากข้างใน ชุดคอสปริง รถแต่ละค่ายนี่ทำมาไม่เหมือนกัน บางค่ายก็ใช้สปริงดึงลงล่าง บางค่ายก็ ใช้ยันด้านบนเหมือนคูโบต้า โอ้ ซีลกระบอกทำไมหลุดมาอย่างงี้วะ ถังมันมีเนียมครับ ตัวนี้น่าจะ200 ลิตรหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ ตามสภาพครับช่วงล่าง เฟรมยังสวยครับ โซ่อะไร น่าจะต้องเช็คช่วงล่างนิดหน่อยครับ ฐานล่างดู ดีครับ แข็งแรงอยู่ สเปครถใหญ่ผมไม่รู้เลยนะครับ อันนี้ใช้เป็นเครื่องอะไรเนี่ย JO ใช้เป็น JO ครับ เปิดได้ไหม โอ้ เปิดไม่ได้นี่หว่า ใช้เป็น JO ดูไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่รู้จะบอกไง ผมไม่ค่อยรู้สเปครถครับ รถใหญ่อย่างงี้ไม่รู้เลย บางคันนะครับ พัดลมเป่าเครื่องเขาจะมาเอาจากเพลาท้ายเครื่องตัวนี้ครับ เขาจะมาเอาตรงนี้ ตัวนี้ใช้ตัวนี้ครับนี่ เหมือนพวกเครื่องที่เป็นพวก ใช้ตัวนี้ไม่รู้เขาปั่นอะไรเงี้ย เป็นตู้เย็นห้องเย็นอะไรหรือเปล่า เครื่องเดิมอะ ใช้ตัวนี้ครับ ไม่ได้มาพ่วงอย่างนี้ เอาสายพานนี้เลย อันนี้ตัวเดินเท่าไหร่ช่างดุกดิก ตัวเดิน ฮะ โอ้ ช่างอะไรไม่รู้เนาะ ผมดูไม่เป็นเลยนี่
ผมดูไม่เป็นหรอก
ต้องรื้อไหม ต้องรื้อข้างไหน ข้างนี้นะ ถอดทำไม เปลี่ยนซีลกรุ๊ปบ่
ไม่ เพราะว่าให้ขัดข้างใน
อ๋อ ถอดเช็ค มันก็ต้องเช็คธรรมดานะครับ รถก่อนโรงงาน อันนี้เช็คแค่ช่วงล่างนิดหน่อยใช่ไหม ข้างบนไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม พวกชุดบนไม่ได้ทำ โอ้ เขาก็จะมีออยล์รั่วครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ เชื่อมได้ไหม เปลี่ยนใหม่เลยบ่ มีรั่ว แผงออยล์ครับ รั่ว อันนี้แกเอามาเท่าไหร่นะ 1,150,000 บ่ ฮะ 1.3 ล้าน
สามสองนี่แหละ
ล้านนิดๆครับ ไม่รู้นิดเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> พวกสายพานนี่ต้องเปลี่ยนไหม ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนาะ เกี่ยวได้เลย มันพังตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นแหละ ใบแท็กยังครบนะครับ ช่วงล่างยังดีอยู่ ก็เช็คนิดหน่อยธรรมดา ก่อนลงเกี่ยวก็ต้องเช็คนะครับ ดูเอาครับ ใครดูเป็น ผมดูไม่เป็นหรอก มืดตึ๊บเลยรถใหญ่ นู่ ฝนมาแล้วโจ๊ะ บรุบรุมาแล้ว
มันมาจากสองฝั่งเลย
นั่นแหละ ทางเข้าหมู่บ้านมาก็ตกอย่างแรงอ่ะ
วันนั้นก็ตกแรงมากเลย
ฮะ เย้ อันนั้นมาได้เสมอ <laughs> อันนั้นรถใครวะ
พูดได้ที่ไหนมาแล้ว
อันนั้นรถใคร อ๋อ ไอ้บั้งฟืนเล็กๆ กันนะ ของนางรองใช่ไหม เอาไปทำอะไร ทำท่อบ่ อ๋อ เฮ้ย เถ้าแก่ทำไมได้ขับ TFR วะ อ๋อ ผู้แปลถังลมครับ ซื้อไหลด้วย โอ้ รถซิ่งครับ ต้องเปิดประตูจากด้านนอกพี่น้อง ปีนี้เอากี่ไร่ 300 ไร่พอมั้ง รถเกี่ยวอะ เกี่ยวเอาสัก 300 ไร่พอ รถเถ้าแก่เกี่ยวได้เยอะแยะ ส่วนแมคโครนะครับก็ยังขายนะครับ 1.7 ล้าน ต่อรองนะครับ 140 XM ไมล์ 12,000 นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูครับ อู่อีสานใต้นะครับ โอ้ ไม่รู้จะรีวิวอะไรพี่น้อง ก็เห็นรถมาใหม่ก็ดีใจด้วยครับ ได้รถมาเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวแต่ข้าวเจ้าของครับ เพราะว่าเจ้าอื่นเขาไม่จ้าง
มาได้ยกอันนี้ขึ้น เปียกๆ แล้วหมดแล้ว
ไปทางนั้นแล้ว
เปียกตั้งแต่อยู่นั่นเลย
มันเริ่มจะมานี่
แล้วดีแล้ว
โอ้ ขาวมาแล้วหนูฝน
เปียกทุกวันเลย
ได้ยัง เหลืออะไร
ให้ช่างเช็คไฟให้นิดหน่อย
ฮะ ไปตรงไหน
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ